สำรวจพื้นที่ความเสียหายในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ภายหลังจากที่เมื่อวานนี้เกิดการประทะกันระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชาในหลายพื้นที่และก็จังหวัดบริเวณริมชายแดนได้รับผลกระทบส่งผลให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ต้องอพยพออกจากพื้นที่บริเวณแนวชายแดนค่ะ นี่คือภาพความเสียหายในพื้นที่โรงพยาบาลพนมดงรักหลังจากที่เมื่อวานนี้ทางกัมพูชาได้โจมตีเข้ามาเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับบาดเจ็บ โดยมีการพบหลุมหลบภัยที่มีร่องรอยของการใช้งานมีทั้งเก้าอี้พลาสติกขวดน้ำและกล่องข้าวอยู่บริเวณด้านในส่วนบริเวณตัวรอบอาคารที่โดนโจมตีกระจกได้แตกหลังคาแตกและตกลงมาอยู่ที่บริเวณโดยรอบ ขณะนี้ในพื้นที่โรงพยาบาลเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ได้มีการอพยพออกจากในพื้นที่โรงพยาบาลพนมดงรักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนผู้ป่วยได้มีการอพยพไปแล้วก่อนหน้านี้บรรยากาศโดยรอบเป็นไปอย่างเงียบเหงารวมถึงชุมชนบริเวณรอบข้างมีประชาชนอาศัยอยู่น้อยมากเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่มีการสั่งอพยพในพื้นที่อำเภอพนมดงรักให้ไปอยู่ในศูนย์พักพิงที่ทางหน่วยราชการได้จัดการไว้ ซึ่งขณะนี้ถือเป็นวันที่สองแล้วในการปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชายังคงได้ยินเสียงปืนอยู่เป็นระยะระยะจากในพื้นที่บริเวณโดยรอบรวมถึงในพื้นที่บริเวณอำเภอที่มีระยะทางห่างไกลกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรจากบริเวณแนวชายแดนก็ยังคงได้ยินเสียงปืนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางกองทัพไทยได้มีการออกแถลงการระบุว่าจากการกระทำของฝ่ายกัมพูชาในการใช้อาวุธโจมตีพื้นที่พลเรือนถือเป็นการละเมิดหลักการของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศซึ่งกำหนดให้การโจมตีทางทหารกระทำได้เฉพาะต่อเป้าหมายทางทหารเท่านั้น กองทัพไทยขอเรียกร้องอย่างหนักแน่นให้ฝ่ายกัมพูชาหยุดการกระทำที่เป็นการละเมิดหลักมนุษยธรรมและยืนยันว่าประเทศไทยยึดมั่นในหลักนิติธรรมและคุณค่าของมนุษยธรรมสากลพร้อมดำรงเจตนารมณ์ในการปกป้องอธิปไตยของชาติถึงที่สุด ทั้งนี้โรงพยาบาลโดยรอบได้มีการปิดโรงพยาบาลรับผู้ป่วยภายนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจะรับเฉพาะเคสฉุกเฉินเท่านั้น อีกทั้งยังขอความร่วมมือประชาชนให้ไปร่วมกันบริจาคเลือด เพื่อให้เป็นเลือดสำรองสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สริตา เรืองจิต The Reporters รายงาน